ผมมินจาก DriveAutoBlog ครับและบูธที่ต้องมาชมเลยอีกบูธหนึ่งก็คือบูธของ FORD นะครับมีรถเรียกว่าขายดีเกือบทุกรุ่นเลยนะฮะตั้งแต่ที่เขาเปิด Next Gen Ranger Next Gen Everest รวมถึง Next Gen Ranger Raptor นะครับ ไฮไลท์แน่นอนนะฮะ มีเท่าไหร่ก็ไม่พอขายนะครับแม้ว่าราคาของเขาค่าตัวจะสูงถึงหนึ่งล้านแปดแสนกว่าบาทนะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor เครื่องเบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เทอร์โบคู่นะครับให้กำลังสูงสุด สามร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดมหาศาล ห้าร้อยแปดสิบสาม นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดนะครับ ช่วงล่างเป็น Fox นะฮะ ขึ้นชื่ออยู่แล้วในส่วนของ Live Valve Bypass Technology นะฮะ ตัวนี้เป็น Fox สองจุดห้า ด้วย เรียกได้ว่ายกทุกอย่างของ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเอามาใส่เลยนะครับ ในส่วนของตัว Ford Performance นะครับ ก็คราวนี้นะฮะลูกค้าไม่ผิดหวังเลยนะฮะ แม้ว่าอัตราบริโภคเชื้อเพลิงของเขาเนี่ยโหดจริงๆนะครับ ซัดแบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไปตลอดทางเนี่ยมีครับ ห้า กิโลเมตรต่อลิตรนะฮะ แต่ถ้าขับปกติก็ไม่ได้กินมากนะครับ ไม่ได้กินมาก ก็อยู่แถวแถว เก้า กิโลเมตร สิบ อาจจะได้เห็นนะครับผมเอาไปลองขับก็ สิบ กิโลเมตรต่อลิตร แต่มันเป็นน้ำมันเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า มันก็เลยดูว่าค่าตัวต่างๆ ค่าใช้จ่ายของมันอาจจะดูเยอะนะครับ แต่คนที่ซื้อไปไม่ติดนะครับ ค่าตัวของเขาเนี่ยรถกระบะราคาล้านแปดเนี่ยเขาไม่ได้ติดเรื่องค่าน้ำมันอยู่แล้วนะฮะ รถขับดีมากครับ ลุยได้ไหมลุยได้นะครับ ผมเคยเอาไปลุยยางของเขาล้อยางมันอาจจะหนักหน่อยนะครับ แต่ความเป็นเบนซินไปได้ มันอาจจะไม่ถึกไม่ลุยเท่าดีเซล แต่ถ้าจำเป็นต้องผ่านอุปสรรคลุยป่าลุยอะไรผมเคยลุยแล้วลุยได้เช่นกัน ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อถือว่าฉลาดพอสมควรนะครับ ภายในของ Ford Ranger Raptor นะครับ ถ้าให้พูดตรงๆนะฮะ ก็สมกับราคาล้านแปดนะครับ คือคน ถ้าแบบเราไม่มีตังค์ซื้อรถราคาล้านแปดเนี่ย เราแบบไม่ได้สัมผัสมันไม่ได้เป็นเจ้าของมัน เราก็รู้สึกว่าหาความคุ้มค่ามันไม่เจอนะครับ แต่คนที่เขาซื้อไปเนี่ยผมบอกเลยว่าดีไซน์วัสดุต่างๆนะครับเนี่ยอุปกรณ์นี่คือมันพรีเมียมจริงๆนะครับ เกียร์เป็น Electric Shifter นะครับนี่ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อมี โฟร์ เอ ด้วยนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเรียลไทม์นะครับมันจะปรับอิสระเลยสี่ล้อ ระบบเครื่องเสียง บี แอนด์ โอ นี่ เป็น แบรนด์เครื่องเสียง High End อยู่แล้วนะฮะ รอบนี้เจ็บจริงๆครับโห Paddle Shift สุดมากครับ ระบบความปลอดภัยก็ล้ำสมัย มี Adaptive Cruise Control กล้องรอบคัน หาที่ติเขาไม่เจอเลยจริงๆนะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor ครั้งนี้นะฮะ คือบางคนบอกว่าก็มันซดน้ำมันไง คือผมมองว่าไม่ใช่แบบเรื่องที่จะติมันนะ คนจ่ายค่าตัวรถกระบะราคาล้านแปดเนี่ยเขาเติมน้ำมันได้สบายนะครับนี่ แล้วก็การจัดวางอุปกรณ์รอบนี้เนี่ย ลบข้อด้อยของ gen เดิมไปหมดเลยนะครับ มือจับนะครับ จับตรงนี้ใช่ไหมฮะ ซ่อนที่เปิดประตูไว้ นะฮะ ของเดิมเนี่ย มันหักได้ตอนอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่า คือมันอเมริกันพันแกร่งอะ ประตูก็หนักนะครับ มีคานอยู่ข้างใน เวลาเปิดแล้วไปงัดมันอย่างเงี้ยนะฮะ เขาจะมีเทคนิคในตัวเก่านะครับ ใช้ข้อศอกดันนะฮะ แต่ตัวใหม่ก็ไม่ต้องมีเทคนิคอะไรแล้วใช้งานง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็จะทนทานมากขึ้น เบาะนั่งก็ดูดีนะครับ รถขับดีมากนะฮะ เคยเอาไปลุยมาแล้วด้วยนะครับสำหรับ Ford Ranger Raptor ดูด้านท้าย โอ้โห หล่อจริงๆครับ ท่อไอเสียออกคู่เสียงนี่ก็แวดพอสมควรนะครับ ถ้าเลือก Baja Mode เนี่ยดังตั้งแต่ออกตัวเลยนะครับ แต่ผมเคยวัดเสียงแล้วนะ เสียงไม่เกินที่กฎหมายกำหนดนะครับ รถที่เป็นรถไฮไลท์อื่นๆนะครับเนี่ย Mustang สีใหม่ ตัวนี้เป็นสีส้มนะครับ เป็นสีส้มใหม่ Cyber Orange นะฮะสำหรับตัว ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด เครื่องเบนซินนะครับ ห้าจุดศูนย์ ลิตร วี แปด ตัวนี้ราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ จะขับ Mustang เนี่ย สี่สูบมันเสียงมันไม่ได้จริงๆนะครับ เสียงก็จะเป็นเสียงสังเคราะห์เสียงลำโพงเนาะ ขับ Mustang ต้อง ห้า ลิตร วี แปด แบบนี้ครับ นะม้ามันถึงจะพยศหน่อยนี่ ตัวนี้เป็นสีใหม่ และที่ขายดี นะฮะสมรรถนะสุดยอดก็ต้องยกให้ Ford Everest นะครับ ออกมาพร้อมกันเลยนะฮะตัวนี้เป็นตัวสปอร์ตนะครับนะตัวขับเคลื่อนสองล้อ สองจุดศูนย์ ลิตร Single Turbo นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ตัวนี้ขายดีครับ สวยด้วยนะครับ ผมชอบ trim ของมันมากนะแต่หลังจากนี้ผมว่าจะมีการปรับเพราะว่าที่เมืองนอกนะ ที่ออสเตรเลียเขาทยอยเปิด เกรดใหม่ๆเยอะมากนะครับ ของประเทศไทยนะฮะ FORD ประเทศไทยก็ทยอยเอามาลงตลาดเช่นกัน รุ่นเทรนนะครับเป็นรุ่นล่างราคา หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นสี่พัน บาทนะครับขับเคลื่อนสองล้อ เป็นเครื่อง สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับก็พอใช้ได้นะฮะแต่ถ้าไหวไปรุ่นสปอร์ตนะครับมันน้องๆตัวท็อปเลย แต่นี่เป็นรุ่นเทรนนะครับรุ่นเริ่มต้น และนี่คือ Ford Everest รุ่นท็อปนะฮะรุ่นไทเทเนียมนะฮะเครื่อง สองจุดศูนย์ bi-turbo ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ สิบ สปีด ราคา หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นสี่พัน บาท นะฮะก็ขายดีด้วยนะครับ วิ่งเต็มถนนเลยแถวบ้านผมวิ่งเยอะมาก รถขับดีด้วยมีรีวิวแล้วอยู่ในช่อง DriveAutoBlog นะครับ ไปหาชมกันได้นะ และที่ขายดีขายดีเลย มันขายดีทุกรุ่นจริงๆครับสำหรับ Ford นะฮะ Next Gen Ranger และ Next Gen Everest ตัวนี้คือตัว Wildtrak นะครับ รุ่น Double Cab Wildtrak นะครับ เป็นเครื่องดีเซล สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบคู่ ขับเคลื่อนสี่ล้อเกียร์ สิบ สปีด ราคา หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ระบบความปลอดภัยจัดเต็มนะฮะ กล้องรอบคัน Adaptive Cruise Control สุดทุกทางจริงๆครับ เป็นรถขับดีอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ แล้วก็แต่งขึ้นด้วยนะครับ ล้อยางอย่างเดียว ก็ดุแล้วสำหรับ Ford Ranger Next Gen นะฮะ และในงานนะครับ ถ้ามาเดินงาน Motor Expo FORD นำชุดแต่ง เอ อาร์ บี นะครับ เป็นชุดแต่งที่ทาง FORD เนี่ยพัฒนาร่วมกับ เอ อาร์ บี เอ อาร์ บี ก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับ เป็นเบอร์หนึ่งของอุปกรณ์ออฟโรดของโลกนะครับ เป็นแบรนด์สัญชาติออสเตรเลียนะครับ ชุดแต่งเจ๋งๆ ชุดแต่งออฟโรดนะครับ ต้อง เอ อาร์ บี ใส่กับค่ายไหนก็สวยเพราะว่าเขาจะมีทีมพัฒนาแล้วก็ทำมานาน วันนี้เปิดตัวนี่ฮะ นี่เป็นของ เอ อาร์ บี หมดเลยนะครับ ที่เขาทำงานร่วมกันนะฮะ กันชนหน้ากันชนเหล็กตัวนี้นะครับ เรียกว่ากันชนดีไซน์แบบซาฮารานะฮะ ดีไซน์ตัวไฟ แอล อี ดี ฝังไว้ในตัวกันชนเลย แล้วก็สามารถติดตั้งไฟสปอตไลท์หรือ winch ของวอนเนี่ยมันจะพอดีหมดเลยนะครับ นี่เป็นของ เอ อาร์ บี นะฮะ สุดยอดแบรนด์ออฟโรดของโลก เป็นเบอร์หนึ่งของโลกเลยนะครับ โรงงานอยู่ในเมืองไทย มีตั้งสี่โรง snorkel Safari นี่ก็ของ เอ อาร์ บี นะฮะ โอ้โห ช่วงล่างใส่ของ เอ อาร์ บี หมดเลยนะครับ shock absorber เป็น บี พี ห้าสิบเอ็ด นะครับ ตัวท็อปเลย สปริง Old Man Emu นะฮะโอ้แหนบเป็นของ Old Man Emu เช่นกันแบบ full set นะครับโช้คอัพตัวเนี้ยตัว sub tank ของ Old Man Emu เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ราคาเกือบแสนนะฮะ บี พี ห้าสิบเอ็ด เนี่ยสุดยอดมากๆ ขับช้าก็นุ่ม ในทางขรุขระก็นิ่งนะฮะ ขับด้วยความเร็วรถก็ยังนิ่งอยู่นะครับ อันนี้โชว์เลยนะครับว่า เอ อาร์ บี มีอะไรก็ขนมาใส่รถหมดเลย นี่ base rack ตัวนี้ก็ออกมาใหม่นะครับ เป็น rack ที่มันไม่สูงนะครับ มันดีไซน์ติดมากับตัวหลังคารถ แล้วสามารถขยับเพื่อจัดวางอุปกรณ์อะไรต่างๆของเขาได้ เขาจะมีอุปกรณ์ของเขานะครับ ที่วางลงไปในล็อกของ base rack โดยเฉพาะนะครับกำลังมาเลยนะฮะ base rack ดู crossbar ตัวนี้สิครับ มันขยับได้ด้วยนะ คุณมีกุญแจล็อกขยับเพื่อจะวางกล่อง วาง roof เต็นท์นะครับ เดี๋ยวนี้นอนเต็นท์บนรถได้เลยนะฮะ ปลอดภัยด้วย วางจับจักรยานนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ตัวนี้เขาเอาตัว สองจุดศูนย์ ลิตรนะฮะ เป็นตัวขับ สอง ยกสูงมาทำนะครับ นี่ตัว Double Cab Sport ก็เป็นรุ่น Mock Up นะฮะ เอามาโชว์ต้องการจะโชว์พวกอุปกรณ์ เอ อาร์ บี ก็มาชมได้ที่บูธ FORD นะครับ คือถ้าจะแต่งแล้วแต่งของที่มันแบบที่มันตรงรุ่นนะฮะ ไปให้สุดเนี่ยมันมันดูดีดูพรีเมียมนะครับ ผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งนะฮะหลงไหลมากๆ รถกระบะที่ตกแต่งด้วยอุปกรณ์ เอ อาร์ บี เนี่ยคือจะชอบเลยนะครับ จริงๆ ชอบหมดเลยนะครับนะรถกระบะรถ SUV พอใส่อุปกรณ์ เอ อาร์ บี แล้วมันมีเสน่ห์นะครับ มันเป็นแบรนด์ที่แบบว่า ฝรั่งสายออฟโรดเนี่ยเขา ให้ความเชื่อถือแล้วก็นิยมกันเนี่ย ตัว Solis เนี่ยไฟสปอตไลท์ตัวนี้ก็ของ เอ อาร์ บี นะครับ แต่งรวมๆแล้วก็หลายตังค์ครับของ เอ อาร์ บี ต้องบอกไว้ก่อนว่าไม่ถูกแต่คุณภาพดีจริงๆนะครับถอดขายก็มีราคานะฮะสำหรับอุปกรณ์ เอ อาร์ บี ก็ฝากไว้นะครับใครที่เป็นแฟนรถกระบะพันแก่งสายพันธุ์อเมริกันต้องมาเลยที่บูธ FORD นะครับมีรถกระบะเท่ๆโดนใจทุกท่านนะฮะแล้วก็ส่วนแคมเปญโปรโมชั่นมีอยู่แล้วปลายปีแบบนี้แคมเปญแรงนะครับแต่จริงๆผมเชื่อว่าแฟนๆ FORD ตอนนี้ไม่ได้สนใจเนาะแคมเปญโปรโมชั่นอะไรโดยเฉพาะ คนที่อยากจะได้ Ford Ranger Raptor รวมถึง Ford Everest ตัวท็อปรุ่นไทเทเนียมอยากได้รถเร็วๆมากกว่าใช่ไหมฮะก็ฝากไว้นะครับสำหรับบูธ FORD นะฮะอย่าลืมมาชมกันนะครับ
Take it up, take it over, take it out of control. Today I'm freeing my soul, and now you got me singing. Oh, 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 I'm feeling fine, smiling big, feeling right like I should. Life is better than good.